สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการบอกระยะเวลานะคะ เป็นนาทีแล้วก็วินาทีนะคะอ่ะหน่วยเวลาสองหน่วยนี้นะคะ จะมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะความสัมพันธ์ของนาทีแล้วก็วินาทีนะคะหกสิบวินาทีนะคะ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนาทีนะคะอ่ามองกลับกันก็เช่นเดียวกันนะคะหนึ่งนาทีก็จะมีค่าเท่ากับหกสิบวินาทีนะคะอ่าจากความสัมพันธ์นี้นะคะ จะสามารถทำให้เรานะคะ สามารถอ่าปรับเปลี่ยนหน่วยเวลาของวินาทีกับนาทีให้เชื่อมโยงกันได้นะคะอ่ามาดูเลยนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ สามนาทีคิดเป็นกี่วินาทีนะคะ ลองมาพิจารณาเป็นแผนภาพนะคะ เป็นเส้นเป็นกราฟนะคะอ่ะ ถ้าสมมุตินะคะว่าหนึ่งช่องเล็กๆนี้นะคะ แทนหนึ่งนาทีอ่าตอนนี้เรามีอยู่สามช่องใช่ไหมคะอ่าช่องหนึ่งนะคะ แทนหนึ่งนาที เพราะฉะนั้น มันก็จะมีค่าเป็นหกสิบวินาทีเช่นเดียวกันนะคะอ่าหนึ่งช่องคือหนึ่งนาที ก็มีค่าเท่ากับหกสิบวินาทีเช่นเดียวกันนะคะ อีกช่องหนึ่งหนึ่งนาทีนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับหกสิบวินาทีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้านักเรียน นะคะ ถ้านักเรียนอยากทราบนะคะ ง่ายๆเลย ถ้ามันไม่เยอะนักเรียนสามารถบวกกันได้นะคะ ก็เอาหกสิบ วินาทีมาบวกหกสิบวินาที บวกหกสิบวินาทีมีสามตัวใช่ไหม เท่ากับเท่าไหร่ หาวิธีนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือนะคะ ถ้าเราจะเทียบนะคะหนึ่งนาทีนะคะ เท่ากับหกสิบวินาที สามนาทีก็จะคิดเป็น สามคูณหกสิบนะคะ เพราะว่ามันการคูณเอ้ยการบวกของเราใช่ไหมหก สิบบวกหกสิบ บวกหกสิบ สามตัวนะคะ มันสามารถเขียนเป็นการคูณได้ว่าสามคูณหกสิบนั่นเองนะคะ อันนี้คือที่มาของการคูณนะคะอ่ะสามคูณหกสิบก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะคะ ดังนั้นนะคะสามนาทีก็จะคิดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวินาที เอามาดูข้อถัดไปนะคะ ห้านาทีคิดเป็นกี่วินาทีนะคะ อ่า เช่นเดียวกันนะคะ ข้อนี้คุณครูก็จะให้ช่องย่อยๆมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ช่องนะคะ ซึ่งแต่ละช่องนะคะ เป็นช่องที่มีระยะเวลา หนึ่ง นาที หรือ หกสิบ วินาทีนั่นเองนะคะ อ่า เหมือนกัน นะคะ ถ้าใครจะใช้การบวกก็ต้องนำ หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ และบวก หกสิบ ก็ได้เช่นเดียวกัน ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะคะ อ่ะ แต่ถ้าในการเทียบการคูณนะคะ เราก็จะเทียบได้จาก หนึ่ง นาทีนะคะ เท่ากับ หกสิบ วินาที ห้า นาทีก็จะคิดเป็น ห้า คูณ หกสิบ นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามร้อย วินาทีนั่นเองนะคะ อ่า เราก็มาสรุปได้ว่าดังนั้นนะคะ ห้า นาทีนะคะ คิดเป็น สามร้อย วินาทีนะคะ มาดูข้อถัดไปนะคะ ข้อนี้นะคะ สอง นาที สามสิบ วินาทีนะคะ คิดเป็นกี่วินาที อ่ะ เดิมสองข้อแรกนะคะ เรามีแค่ นาทีที่มันเต็มๆเลยนะคะ แต่อันนี้ สอง นาที สามสิบ วินาทีนะคะ อ่า มีการผสมผสานเกิดขึ้นนะคะ มีหน่วยวินาทีเข้ามาร่วมด้วยจะคิดได้ยังไงนะคะ อ่ะ มาดู อืม เอ่อ เส้นจำนวนอันนี้ก่อนนะคะ อ่ะ ช่องเล็กๆนี้นะคะ เห็นไหม มีอยู่สามช่อง แต่มีสองช่องนะคะ ที่ขนาดเท่าๆกันนะคะ ช่องนี้นะคะ ถ้าเราให้เป็นหนึ่งนาที แสดงว่าก็จะมีค่าเป็น หกสิบ วินาที เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ช่องที่สอง อ่า ถ้าเป็นหนึ่งนาทีก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ วินาที เช่นเดียวกัน ส่วนช่องสุดท้ายนะคะ ก็คือส่วนของ สามสิบ วินาที ถ้าเอามารวมกันนะคะ เนี่ย หกสิบ วินาที รวม หกสิบ วินาที รวม สามสิบ วินาที จะเป็นกี่วินาทีนะคะ เราสามารถบวกได้จากตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่คุณครูจะใช้การเทียบโดยใช้การคูณนะคะ อ่ะ เราก็จะเทียบได้จาก หนึ่ง นาทีนะคะ เท่ากับ หกสิบ วินาทีนะคะ ดังนั้นนะคะ สอง นาทีก็จะคิดเป็น สอง คูณ หกสิบ นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ใช่ไหมคะ อ่า แต่ข้อนี้ยังตอบไม่ได้นะคะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะเรายังเหลือในส่วนของ สามสิบ วินาทีอยู่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สอง นาที สามสิบ วินาทีนะคะ ก็จะคิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับ สามสิบ นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ สอง นาที สามสิบ วินาทีนะคะ ก็จะคิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีนั่นเองนะคะ อ่ามาดูในข้อถัดไปนะคะสามนาทีสิบห้าวินาทีคิดเป็นกี่วินาทีนะคะอ่าลองคำนวณแบบเร็วๆดูไหมอ่าสามนาทีอ่าสามคูณหกสิบใช่ไหมในส่วนของทำไม่เป็นวินาทีสามคูณหกสิบนะคะได้สามคูณศูนย์ได้ศูนย์สามคูณหกได้สิบแปดอ่าได้มาแล้วร้อยแปดสิบวินาทีก็เอามาบวกกับสิบห้าวินาทีอีกครั้งหนึ่งนะคะร้อยแปดสิบบวกสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวินาทีอ่าถ้าเราอยากคิดเร็วๆถ้าเขาไม่ให้เราแสดงวิธีทำจะเร็วมากนะคะอ่าแต่ในที่นี้นะคะเราฝึกอยู่เราก็ต้องแสดงวิธีทำตามขั้นตอนนะคะอ่ามาดูการคิดข้อนี้นะคะอ่าครูแบ่งช่องออกเป็นสี่ช่องนะคะช่องแรกหนึ่งนาทีนะคะก็มีค่าเท่ากับหกสิบวินาทีอ่าช่องนี้ก็หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาทีหนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาทีส่วนช่องนี้คือสิบห้าวินาทีนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้จะได้ว่าหนึ่งนาทีนะคะเท่ากับหกสิบวินาทีสามนาทีนะคะก็จะคิดเป็นสามคูณหกสิบเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีอ่ายังตอบไม่ได้นะคะเพราะว่ายังเหลือสิบห้าวินาทีที่ต้องนำมารวมใช่ไหมอ่าสามนาทีสิบห้าวินาทีนะคะก็จะคิดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบวกสิบห้าวินาทีนะคะซึ่งจะมีผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวินาทีนั่นเองนะคะอ่าทีนี้นะคะมาดูในส่วนของการทำวินาทีให้เป็นนาทีกันบ้างนะคะเมื่อกี้นะคะอ่าเราได้ลองทำโจทย์ที่ทำหน่วยนาทีนะคะให้เป็นหน่วยวินาทีแล้วนะคะอ่าเราก็จะสามารถทำหน่วยวินาทีให้กับเป็นหน่วยนาทีได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ามาดูที่ตัวอย่างแรกนะคะสองร้อยสี่สิบวินาทีนะคะคิดเป็นกี่นาทีมาดูในส่วนของอ่าเส้นจำนวนนะคะอ่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะทั้งหมดนะคะจะคิดรวมเป็นสองร้อยสี่สิบวินาทีถ้าเราแบ่งย่อยออกเป็นช่องละหกสิบวินาทีนะคะมันจะได้เป็นช่องนั้นจะได้เป็นหนึ่งนาทีใช่ไหมสองร้อยสี่สิบวินาทีเนี่ยจะแบ่งได้กี่ช่องนะคะ อ่า สองร้อยหก เอ้ย สองร้อยสี่สิบ วินาทีนะคะ จะแบ่งได้ทั้งหมด สี่ ช่องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเทียบได้ว่า อ่า หกสิบ วินาทีนะคะ เท่ากับ หนึ่ง นาที เปลี่ยนแล้วนะ ไม่เหมือน อ่า เรื่องนาทีเป็นวิแล้วนะ ถ้าเรื่องนาทีเป็นวิ เขาจะเอา หนึ่ง นาทีเท่ากับ หกสิบ วินาทีนะคะ หนึ่ง นาทีจะขึ้นก่อน แต่อันนี้เขาจะเอา หกสิบ วินาทีขึ้นก่อนนะคะ อ่า หกสิบ วินาทีเท่ากับ หนึ่ง นาที เพราะฉะนั้น สองร้อยสี่สิบ วินาทีนะคะ จะคิดเป็น สองร้อยสี่สิบ หารด้วย หกสิบ นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่ นาที อ่ะ ครูขาทำไมถึงหารนะคะ มันมาจากการหักออกทีละเท่าเท่ากันนะคะ อ่ะ เนี่ย เดิมนะคะ เรามี สองร้อยสี่สิบ วินาทีใช่ไหม เราอยากให้ เราอยากรู้เป็นหน่วยนาที เราก็เลยหักออกทีละหนึ่งนาที ซึ่งหนึ่งนาทีเท่ากับ หกสิบ วินาทีนะคะ มันเป็นที่มาของการลบทีละ หกสิบ นะคะ พอลบเท่าๆกัน มันก็เลยเป็นที่มาของการหารนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย หกสิบ นะคะ จะมีค่าเท่ากับ สี่ นาทีนะคะ ดังนั้นนะคะ สองร้อยสี่สิบ นาที อ่า ขออภัยนะคะ ครูพิมพ์ผิด อ่า สองร้อยสี่สิบ วินาทีนะคะ คิดเป็น สี่ นาทีนั่นเองนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ สามร้อยหกสิบ วินาทีนะคะ คิดเป็นกี่นาทีนะคะ อ่า เดิมทีเรามีอยู่ สามร้อยหกสิบ วินาที หักช่องแรกไป หกสิบ วินาที ใช่ไหม มันจากนี้ถึงนี่ก็จะเหลือ สามร้อย นะคะ สามร้อย ก็แบ่งออกเป็นอีก หกสิบ วินาทีอีก หนึ่งช่อง แบ่งจนหมดนะคะ แบ่งทีละ หกสิบ เท่าๆกัน แบ่งจนหมดนะคะ เราจะได้ทั้งหมด หก ช่องนะคะ แสดงว่า อ่า เห็นไหม เราสามารถหาหน่วยวินาหน่วยนาทีได้นะคะ เนี่ย หนึ่งนาที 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 และหนึ่งนาทีนะคะ รวมกันเป็น หก นาที ถ้าจะคิดคร่าวๆนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะแสดงวิธีทำก็จะเขียนได้ว่า หกสิบ วินาทีเท่ากับ หนึ่ง นาที สามร้อยหกสิบ วินาที คิดเป็น สามร้อยหกสิบ หารด้วย หกสิบ นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หก นาทีนั่นเองนะคะ อ่า ดังนั้น สามร้อยหกสิบ วินาที คิดเป็น หก นาทีนั่นเองนะคะ อ่าตัวอย่างถัดไปนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวินาทีคิดเป็นกี่นาทีกี่วินาที อ่าในข้อนี้นะคะเขาถามอยู่สองส่วนนะคะคิดเป็นกี่นาทีกี่วินาทีแสดงว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ย ไม่ไม่เต็มนาทีมีเศษของวินาทีอยู่อ่าจะทำได้ยังไงนะคะข้อนี้ อ่ามาดูที่การแสดงแนวคิดนะคะจากเส้นจำนวนนะคะ อ่าเต็มเส้นนะคะคือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวินาทีนะคะ ถ้าให้ช่องแรกเป็นหกสิบวินาทีนะคะคือหนึ่งนาทีใช่ไหมแบ่งช่องสองช่องสองนะคะอีกหกสิบวินาทีนะคะก็คือหนึ่งนาที แบ่งให้อีกช่อง ช่องสามนะคะอีกหกสิบวินาทีนะคะ อ่าจะเหลือช่องสุดท้ายเท่าไหร่นะคะอ่าเรา เราแบ่งไปแล้ว สามช่องใช่ไหมช่องละหกสิบวินะคะหรือสามช่องนี้เนี่ยเท่ากับ หกสิบคูณสามเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีแสดงว่าตรงนี้ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าลบหนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เท่าไหร่คือคำตอบ ไอ้คือส่วนที่เหลือนะคะขออภัยอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าลบหนึ่งร้อยแปดสิบ จะเหลือ หนึ่งร้อย อ่ะขออภัยนะคะเหลือ สิบห้า นะคะ อ่ามาดูในส่วนของการเปรียบเทียบนะคะโดยแสดงวิธีทำนะคะอ่ะจากหกสิบวินาทีนะคะเท่ากับหนึ่งนาที หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวินาทีนะคะก็จะคิดเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหารด้วยหกสิบนะคะซึ่งจะเท่ากับสามเศษสิบห้านะคะอ่านักเรียนสามารถตั้งหารได้นะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะลอง อ่าพานักเรียนตั้งหารนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะ หารด้วยหกสิบ นะคะ อ่าหกสิบคูณอะไรได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะหาอันที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่อ่าถ้าสี่ก็จะเกินนะคะลองเอาสามนะคะ หก สิบคูณสามได้เท่าไหร่เขียนไว้ตรงนี้ใช่ไหมทบทวนการหารยาวด้วยนะคะอ่าสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณหกได้สิบแปด ลบกันห้าลบศูนย์เหลือห้า เก้าลบแปดเหลือหนึ่งนะคะอ่าแสดงว่าข้อนี้นะคะหารได้สามเศษสิบห้านะคะ ตรงกันกับที่คุณครูทำไว้นะคะคือสามเศษสิบห้า ดังนั้นนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวินาทีนะคะก็จะคิดเป็น สามนาที สิบห้าวินาทีนั่นเองนะคะอ่า ตรงนี้หารได้เท่าไหร่ที่มันเป็นจำนวนเต็มมันจะไปเป็นหน่วยของ นาที ส่วนเศษที่เหลือมันก็คือหน่วยของวินาทีนั่นเองนะคะ อ่ะโอเคนะคะเรื่องของ การเปลี่ยนหน่วยนะคะของนาทีกับวินาทีนะคะที่มีความสัมพันธ์กันนะคะคุณครูขอฝากตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้นะคะลองทำแบบฝึกหัดนะคะใครไม่ได้ตรงไหนให้ทักมาถามนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะ